ครับเบื้องต้นนะครับหลังจากที่ท่านสมคิดเชื้อคงนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับได้มากล่าวโทษนะครับผู้ใช้ Facebook นะครับ ชื่อว่าสมเด็จฮุนเซน Cambodia นะครับ มีการโพสต์ ข้อความนะครับแล้วก็ปล่อยคลิปเสียงนะครับทีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนของบกสทหนึ่งนะครับก็ได้ รวบรวมรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับก็ พบว่า ผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นนอกราชอาณาจักรไทยนะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ นะครับทางพนักงานสอบสวนก็จะต้อง ส่งเรื่องนะครับกราบเรียนอัยการสูงสุดนะครับซึ่งจะต้องเป็นผู้ เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนะครับดำเนินการต่อไปตามหน้าที่และอำนาจครับ
เอกสารที่เรานำมาส่งให้กับทางอรสมีประมาณกี่หน้ากี่เล่มหรือยังไงบ้าง รายละเอียดของมัน
ประมาณห้าสิบหน้า
ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับประเด็นยังไงหรือเป็นเอกสารอะไรอะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยทาง ท่านสมคิดเนี่ยกล่าวโทษในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก นะครับแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสองฐานความผิดนี้ครับซึ่งเราพิจารณาแล้ว เข้าข่าย ความผิดครับแล้วก็กระทำที่นอกราชอาณาจักรครับก็จึงต้องมาที่อัยการสูงสุดในวันนี้ครับ
ตัวประเด็นที่เราจับประเด็นเรื่องของกระทำความผิดอะค่ะอันนี้เราจับตรงที่เนื้อหาหรือว่าตรงการใช้พรบคอมหรือว่ายังไงอะเป็นความรู้ไงอะ
คือเป็นการโพสต์อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างนะตรงนี้เป็นเรื่องในในในสำนวนขออนุญาตแล้วกันนะครับแต่ว่าเราพิจารณาแล้วเนี่ยคือบกสทหนึ่งนะครับมีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็เป็นด้วยความรอบคอบนะครับซึ่งเราพิจารณาแล้วเนี่ย พบว่า เข้าข่ายความผิดจริงครับจึงดำเนินการตามกฎหมายครับ
ค่ะเป็น
คือเราจะเอาตัวคน อ่ากล่าวกล่าวหากับคนเพจอ่าเจ้าของเพจเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทราบตัวเจ้าของเพจใช่ไหมคะ
ก็ทราบครับ
จริงๆโดยโดยอำนาจคือเรามีถึงขั้นไหนยังไงได้บ้างอะค่ะที่แบบ เรียกมาสอบหรือว่าเราไปแบบ
คือ
ดำเนินการตามกฎหมายของเราเองได้หรือว่ายังไง
คือก็มีกระบวนการตามกฎหมายนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่อยากก้าวล่วงครับตอนนี้ผมส่งเรื่องมาทางทางท่านอัยการสูงสุดแล้วครับ
ค่ะ
ผู้กระทำความผิดเป็นสมเด็จฮุนเซนเลยใช่ไหมครับ
อยู่ในสำนวนครับ
ในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติระดับสูงขนาดนี้ค่ะการดำเนินคดีหรือว่ากฎหมายไทยอย่างที่เขาทางสมเด็จฮุนเซนก็เคยโพสต์ว่ากฎหมายไทยไม่น่าจะครอบคลุมไปที่กัมพูชาด้วย มันจะเป็นแค่การฟ้องแก้เกี้ยวไหมคะ
คือ ไม่ใช่การแก้เกี้ยวครับคือการดำเนินคือต้องเรียนว่ามีผู้กล่าวโทษพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการตามที่ผู้ผู้เสียหายนะครับมากล่าวโทษเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับส่วน กระบวนการต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็อยู่ที่กฎหมายนะครับถ้า เห็นว่ากระทำความผิดจริงนะครับมีการออกขออนุมัติหมายจับต่อศาลก็สามารถดำเนินการตามขั้นตอนในกฎหมายนะครับส่วนกรณีที่ถ้าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศนะครับก็จะมีโปรโตคอลหรือขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับ
เราเราเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของระหว่างประเทศอย่างนี้ไหมคะ
มีครับเหมือนเรื่องก๊กอานก็อยู่ต่างประเทศเหมือนกันก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ
ในส่วนของอัยการนะครับผมจากนี้จะดำเนินการอะไรยังไงต่อคือต้องต้องมีความเห็นจากท่านอัยการสูงสุด
ครับผมครับผมคือคดีนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นนอกราชหรือเปล่าคดีนอกราชอาณาจักรหรือเปล่านะครับเบื้องต้นขั้นตอนของอัยการเนี่ย อัยการสูงสุดก็จะส่งสำนวนนี้ไปให้สำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเพื่อพิจารณาหลักฐาน ว่าคดีนี้มันความผิดเกิดนอกราชอาณาจักรหรือเปล่า นะครับถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ นะครับอัยการสูงสุดต้องเป็นพนักงานสอบสวน หรือมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคนใดคนหนึ่ง หรือพนักงานอัยการเข้าร่วมสอบสวนครับ ครับขั้นตอนนี้ต้องต้องต้องพิสูจน์ก่อนว่าดูหลักฐานก่อนว่าเป็นความผิดนอกราชหรือเปล่านะครับ
ถ้าสมมุติว่าใช่ขั้นต่อไปคือขอศาลออกหมายจับถูกต้องไหมครับ
ยังครับก็ ถ้าใช่ก็ต้องตั้งพนักงานสอบสวน นะครับเป็นพนักงานเป็นสอบเป็นสอบสวนก่อน
เพื่อเพื่อดูคดีใหม่ละหรือว่าเพื่อ
นะครับสอบสวนเบื้องต้น
โดยขั้นตอนต้องยังไง
ไม่ฮะตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าเป็นคดีนอกราชเนี่ยสำนวนที่เขาทำมาเนี่ย ถือว่าเขายังไม่มีอำนาจสอบสวนเลย นะครับอัยการสูงสุดเป็นคนสอบสวนตามกฎหมาย
แล้วถ้ามองข้าม step อีกสมมติว่าการสอบสวนพบว่าอ่าสามารถทางอัยการสามารถออกขอศาลอนุมัติหมายจับได้ หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนในการขอหมายแดงของอินเตอร์โพลถูกไหมครับ
ครับครับผมครับผม ต้องต้องเป็นขั้นตอนนั้นแต่ต้องต้องขั้นตอนนี้ต้องต้องพิจารณาก่อนนะครับว่า พอจะพอฟ้องไหมนะครับพอฟ้องไหมเพราะคดีนี้มันเป็น บุคคลสำคัญของประเทศเพื่อนบ้านนะครับถ้าถ้าเกี่ยวข้อง
ถ้าไปถึงอินเตอร์โพลเนี่ยคือไปประเทศในภาคีที่มีอินเตอร์โพลอยู่ก็จับได้เลย
นะครับ เป็นคดีสำคัญ ครับผมครับผมถ้าออกหมายจับครับผม
ครับกรอบระยะเวลาปกติแล้วการออกอินเตอร์โพลใช้เวลาระยะเวลานานไหม
กรอบระยะเวลาเบื้องต้นมันต้องสอบสวนก่อนดูการสอบสวนว่าผิดหรือเปล่าก่อนครับ นะครับ
คือดูหลักฐานเบื้องต้นก่อน
ครับดูหลักฐานเบื้องต้นก่อน
ที่ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในในมุมของที่ว่าผิดหรือไม่ผิดเราดูจากอะไรบ้างอะคะ
ก็ต้องทั้งสำนวนเลยนะครับต้องสำนวนเลยอาจจะดูข้อความที่เขาโพสต์นะครับการกระทำความผิดนอกราชเนี่ย เขาต้องประสงค์ ให้ผลมันเกิดในในราชอาณาจักร นะครับ
ได้จากเราเขา
ต้องต้องดูชาติจากเรา
ค่ะ
เราต้องแจ้งให้ทางทูต กัมพูชาทราบ
อันนี้เป็นขั้นตอนการสอบสวนครับอันนี้เป็นขั้นตอนสอบสวนครับต้องดูต้องดูรายละเอียดก่อนครับ
มันไม่แก้ต่าง
ถ้าถ้าอธิบายให้ประชาชนรู้และเข้าใจง่ายๆไปด้วยกันนะขั้นตอนต้องทำอะไรบ้างอะหนึ่งสองสามสี่กว่าจะถึงว่าถ้ามีมูลจริงเราก็นำไปสู่การทำอะไรกันต่อยังไงอะคะ
กว่าจะไปถึงอินเตอร์โพลเนี่ยต้องยังไงบ้าง
ก็ถ้า สำนักงานการสอบสวนเนี่ย พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความผิดนอกราช อำนาจสอบสวนก็จะอยู่ที่อัยการสูงสุด ก็จะส่งสำนวนไปที่อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาว่า นอกราชหรือเปล่า ถ้าอัยการสูงสุดเห็นด้วยว่าเป็นความผิดนอกราชนะครับอัยการสูงสุดก็จะตั้งพนักงานสอบสวน หรืออัยการเข้าร่วมสอบสวน นะครับสอบสวนแทนนะครับเพราะสอบสวนมอบหมายให้สอบสวนเนี่ย ถ้าพนักงานสอบสวน ที่สอบสวนเนี่ยที่ได้รับมอบหมายเนี่ย เห็นว่า หลักฐานควรฟ้อง ก็จะเสนอสำนวนมาให้อัยการสูงสุด อัยการสูงสุดจะเป็นคนสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง นะครับถ้าสั่งฟ้องมันก็ดำเนินการตามออกหมายจับแล้วก็ดำเนินการทางอินเตอร์โพลต่อไปครับครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลานานมากน้อยขนาดไหนยังไงขึ้นกับอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้เป็นขั้นตอนการสอบสวนบอกไม่ได้ครับมันต้องมันต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
แต่แต่เป็นเดือนเป็นหลายเดือนเลย
ต้องไม่เดือนอยู่แล้วครับครับผม
อืม
กรณียื่นฟ้องต่อศาลนี่ยื่นที่ศาลศาลใด
ต้องยื่นที่ศาลศาลเราครับ
ศาลอาญา
ครับผม
เราว่าเราเคยมีเคสที่ฟ้องถึงขั้นระดับผู้นำในต่างประเทศอย่างนี้ไหมคะ
เท่าที่ทราบยังยังยังไม่มีขนาดผู้ดำครับครับผม
ยัง ยังไม่มีนะคะ
ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องยากหรือว่าอยู่ในภาวะกดดันกันด้วยไหมคะเพราะว่ามันกลายเป็นความสัมพันธ์
จะมี
มันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างที่ต้องต้องพิจารณาละเอียดหน่อยครับผม
ระหว่างประเทศ อืมค่ะ
ดูเป็นงานยากกดดันอยู่ครับ
ก็ ถ้าของอัยการนี่ไม่กดดันนะครับดูตามหลักฐานครับ
ค่ะ แต่ฝั่งของตำรวจเองกดดันไหมคะเพราะว่าเป็นผู้ทำคดีมาตั้งแต่แรกด้วยอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ มี ทางผู้กล่าวโทษมาพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตามกฎหมายครับ ส่วนจะไปถึงไม่ถึงเนี่ยก็อย่างที่ท่านโฆษกอัยการท่านได้กรุณาชี้แจงครับ
ขออนุญาตถามย้อนกลับไปว่าในคดีที่เรายื่นสำนวนกับพนักงานอัยการเนี่ยมีผู้กระทำความผิดที่อยู่ในสำนวนประมาณกี่รายได้
อยู่ในสำนวนครับ แต่จริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่าแอดมินดีกว่านะครับ
อ่า
ของตัวชื่อผู้ใช้ Facebook นะครับ อันนี้อยู่ในสำนวนหมดแล้วนะครับ เราตรวจสอบมาหมดแล้ว พบว่าอยู่ในประเทศกัมพูชาด้วยครับ มีมากกว่าหนึ่งคน
เราเรา ค่ะออกมากกว่าหนึ่งคน
แอดมินกี่คนคะ
มากกว่าหนึ่งครับ
คือพฤติการนี่คือที่เรามองว่าเข้าข่ายความผิดคือมันชัดเจนเลยใช่ไหมว่ามันเข้าข่ายเจตเจตนาองค์ประกอบความผิดตามหนึ่งหนึ่งหกจริงๆเลยใช่ไหมครับที่เรา
คือมีการโพสต์เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่โพสต์ไปแล้วเนี่ยก็มีการกระทำความผิดกฎหมาย ในประเทศไทยครับ เพราะนั้นในในส่วนของพนักงานสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นเนี่ย พิจารณาว่า ชื่อว่าเข้าข่ายความผิดตามที่ผู้กล่าวโทษได้มาดำเนินการกล่าวโทษครับ
จะมีพ่วงไปถึงเรื่องที่แบบเมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่คุณฮุนเซนโพสต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการทำเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐไทยด้วยไหมคะอันนี้จะพ่วงไปด้วยไหมคะหรือว่าเป็นแค่เอาจบตรงนั้นเป็นคลิปเสียงก่อน
คนละส่วนครับ คลิปเสียงจริงๆมีสองเรื่องด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็คือเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องนึงที่ท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ ยื่นเรื่องนะครับกับผบตรนะครับอันนี้ก็ทราบว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาอยู่ว่าจะให้มอบหมายผู้ใดเป็นพนักงานสอบสวนครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คลิปมีสอง สอง สองคดีครับ
สองผู้ร้อง
ใช่ครับ
แต่ว่ารวบเป็นอันเดียวกันไหมหรือว่าแยก
ไม่ได้ครับมันคนละส่วนนะอีกอันนึงเป็นเรื่องสั่งฆ่า ครับตามที่เป็นข่าวนะครับครับ
ซึ่งตอนเราจะไม่มีการมอบให้สำนวนที่สวทดำเนินการใช่ไหมครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับยังยังไม่ทราบครับ
ก็คือเท่ากับเป็นสองสำนวนที่ส่งให้ท่านโฆษกวันนี้ถูกไหม
ไม่ครับอันนี้เฉพาะท่านสมคิดเชื้อคง
เฉพาะ
ที่มากล่าวโทษ
คลิปเสียงนี้ก็เฉพาะที่ทางด้านสมเด็จฮุนเซนออกมาปล่อยเสียงนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ส่วนของเสรีพิสุทธิ์เนี่ยจะเป็นคลิปที่มีการสั่งสั่งสังหาร
ครับอันนั้นอีกคดีอีกเรื่องหนึ่งครับ
แล้วในเรื่องของคลิปเสียงเราต้องมีการเชิญนายกมาให้ข้อมูลด้วยไหมคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของทางท่านอัยการนะครับ
ทางอัยการต้องมีการเชิญไหมคะ
อันนี้ต้องดูต้องดูอันนี้อันนี้ยังพูดไม่ได้ครับต้องดูขั้นตอนการสอบสวนว่าพยานหลักฐานพอขนาดไหนครับ
คือต้องถึงขั้นรับก่อนเราค่อยเชิญมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ต้องต้องพนักงานสอบสวนต้องเป็นเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วกัมพูชากับไทยมี สนธิสัญญาส่งทนายข้ามแดนไหม
เขาคิดว่าไม่มีนะครับไม่มี
ไม่แน่ใจ
ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจครับ
คือหมายความว่าถ้าอินเตอร์โพลออกออกหมายแดงอินเตอร์โพลแล้วเนี่ยไปอยู่ประเทศไหนที่มีภาคีของอินเตอร์โพลอินเตอร์โพลจับได้หมด
ได้ครับ
เขาก็จะอยู่ยากขึ้น
อัตราโทษนี่ประมาณเท่าไหร่คะถ้ามีความผิด
คือ หนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งหกนี่ไม่เกินเจ็ดปี ไม่เกินเจ็ดปี
ในในด้านของตำรวจที่ทำมาค่ะคือที่บอกว่ามีมากกว่าหนึ่งคนอันนี้รวมถึงคุณฮุนเซนเองด้วยแล้วชัดเจนไหมหรือว่า
ขออนุญาตอยู่ในสำนวนครับ
อันนี้ต้องมีการหารือทางรัฐบาลเพิ่มเติมไหมคะหลังจากถ้าสมมติว่าพิจารณาแล้วแต่ดูแล้วเนี่ยตั้งการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนจะต้องมีตัวแทนจากรัฐบาลเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการ
ไม่ครับอันนี้เป็นการขั้นตอนการสอบสวนครับรัฐบาลไม่ไม่เกี่ยวครับรัฐบาลกดดันอัยการไม่ได้ครับ
ก็คือเกี่ยวข้องกับตำรวจกับทางอัยการเท่านั้น
แม้ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับความระหว่างประเทศผู้นำระดับสูง
ก็ก็ไม่เกี่ยวครับรัฐบาลไม่สามารถมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้ครับ
แต่ประเด็นแบบนี้ก็คือต้องให้น้ำหนักเรื่องของความมั่นคงระหว่างประเทศสูงมากถูกไหมคะ
ก็ต้องดูต้องดูต้องดู
จริงๆเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับขออนุญาตเสริมท่านท่านโฆษกนะเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะทางตำรวจหรือทางอัยการผมคิดว่าเราก็ต้องทำแบบด้วยความละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับเพราะมันเป็น อาจจะกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
แต่หมายถึงว่าจะไม่ทำก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
ถูกครับตามกฎหมายมีผู้กล่าวโทษตำรวจหรือพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการตามตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ
ผมมีถามมาไหมครับขอบคุณมากครับครับผมผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ดูดูแบบว่าเคลียร์ๆกันอยู่แต่ไม่ได้เคลียร์ใช่ไหม
พี่อ้อยครับ ของก๊กอานเนี่ยขอถามเพิ่ม
ให้เจอกันอยู่
แต่ว่ามุมนี้ก็คือความภาพเพิ่มเติมนิดนึงแต่ว่าในมุม
เติมอัปเดตนิดนึงครับ ในส่วนของเมื่อวานที่มีการประชุมเรื่องของคดีของก๊กอานนะครับหลังจากที่เรามีการปูพรมไป
คุณ จะเป็นแบบ
สิบเก้า จุดแล้วเนี่ยความคืบหน้าการขยายผลในเรื่องของเอาผิดผู้กระทำความผิดรวมถึงตัวเชอรี่ด้วยฮะตอนนี้มีการ ดำเนินคดีหรือมีการคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงหลังจากที่มีการประชุมเมื่อวานนี้
ครับกรณีคดีก๊กอานเนี่ยเมื่อวานทางท่านทางท่าน ผู้จัดการไซเบอร์นะครับท่านพลโทไตรรงค์ผิวพันธ์ก็ได้เรียกคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนประชุมนะครับซึ่งใช้เวลาประชุมกว่าสามชั่วโมง ครับในรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตไม่ไม่พูดเพราะว่าเป็นของผู้บัญชาเพียงแต่ว่า ถ้าจะเท่าที่พูดได้เนี่ยก็คือ คดีเนี้ยนะครับมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม นะครับซึ่งเชื่อว่ามีผู้กระทำความผิด มากกว่าที่ออกหมายจับนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงถึงบุคคลกลุ่มบุคคลที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิดโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งตามความผิดก็คือมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งซึ่งมีมีมีอีกแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้เราคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานหากว่า พบว่า ไปถึงใครนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือคนไทยนะครับก็ต้องมีการดำเนินการออกหมายจับนะครับแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับกุมดำเนินคดีหรือถ้าพบว่ามีความเกี่ยวพันเรื่องเส้นเงินนะครับมีการฟอกเงินหรือว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดนะครับเป็นมูลฐานความผิดต่างๆเนี่ยตามกฎหมายปปงก็จะมีการ ยึดทรัพย์นะครับเพิ่มเติมครับ
ตอนนี้รับทราบยังคะว่าก๊กอานอยู่ที่ประเทศไหน
มีข้อมูลครับ
ในเอเชียหรือว่า
มีข้อมูลผมเรียนเมื่อกี้ว่ามีข้อมูลส่วนการจะดำเนินการต่อไปเนี่ยมันเป็นโปรโตคอลนะครับ จะออกหมายแดงนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งหากมีการออกหมายแดงหรือ Red Notice นะครับภาคีเครือข่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศทั่วโลกเนี่ยครับก็จะต้องมีการดำเนินการนะครับ ตามตามขั้นตอนในกฎหมายครับ
คือตอนนี้เรารวบรวมสำนวนเสนอควรเห็นเป็นคดีนอกราชอาณาจักรกับอัยการ
ยังไม่ได้ครับตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่ามันมีทั้งคนไทยแล้วก็คนกัมพูชานะครับที่ร่วมกันกระทำผิดนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ในส่วนของคดีสีกากอล์ฟอะครับ ที่เห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเข้าไปให้ข้อมูลที่ทางสอทหนึ่งหลังจากวันนั้นนะครับความคืบหน้าเรื่องของ statement เส้นทางการเงินเนี่ยทางธนาคารส่งมาให้ถึงสอทหนึ่งหรือยัง
ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางทางผมได้มีการเชิญสีกากอฟมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเข้าร่วมเอ่อเขาเล่นพนันออนไลน์นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสีกากอฟเป็นอย่างดีนะครับว่าเล่นเว็บไหนเล่นยังไงนะครับที่เคยผมเคยพูดว่าได้เสียกันถึงสิบล้านบาทนะครับ แทงมากสุดเนี่ยห้าแสนบาท นะครับแต่ตรงเนี้ย การที่จะ คำให้การนะครับก็ต้องประกอบกับเส้นทางการเงินทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ขอไปทางธนาคารนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็ได้เร่งรัดพนักงานสอบสวนให้รีบประสานธนาคารนะครับเพื่อที่จะเอาเส้นเงินเนี่ยมานั่งวิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า ถ้าพบว่ามีการเล่นพนันจริงนะครับหลักฐานมีเราก็จะเรียก สีกากอฟมาดำเนินคดีนะครับในข้อหาเล่นการพนันนะครับมีกี่กรรมก็ว่ากันไปครับ
เรามีการตั้งข้อสงสัยไหมครับว่าเพราะว่าเส้นเงินที่ระหว่างพระกับสีกากอฟมีการโอนคืนไปมาว่าจะมีพระอาจจะมีการเข้าร่วมเล่นการพนันด้วยเราตั้งตรงนี้ไว้ด้วยไหมครับ
ก็ต้องดูเส้นเงินนะครับแต่จริงๆเนี่ยเส้นเงินที่ที่มีข่าวเนี่ยอันนี้เป็นทางบก.ปปป.ของสอบสวนกลางเนี่ยดำเนินการซึ่งเราแยกการดำเนินการของปปป.เนี่ยก็จะดูเรื่อง พระนะครับเข้ามามีส่วนร่วมกระทำความผิดไหมนะครับ มีการทำผิดถึงขั้นปาราชิกอันนี้เป็นเรื่องของท่าน พี่เต่า นะครับท่านรองเต่าเป็นผู้ดำเนินการแต่ในส่วนของไซเบอร์เนี่ยผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการให้ตรวจสอบเฉพาะการเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะครับซึ่งในส่วนของตัวสีกาก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเว็บพนันออนไลน์ตอนนี้ก็ได้มีการกล่าวโทษนะครับสืบสวนรับรู้ตัวหมดแล้วก็จะมีการดำเนินการทั้งสองสองฝั่งทั้งคนจัดให้มีการเล่นแล้วก็ผู้เล่นคือสีกากอฟครับ
แต่ยังไม่มีพระรูปไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการพนันเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลแต่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยเราต้องดูที่เส้นเงินหากเส้นเงินเนี่ยไปพันกับพระหรือบุคคลไหนก็แล้วแต่และมีความเกี่ยวข้องกับสีกากอฟอันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดครับ
หากทางตำรวจสอทได้ตัว statement หรือตัวบัญชีมาแล้วเนี่ยต้องเชิญสีกากอฟมาให้ข้อมูลหรือชี้แจงในเรื่องของเส้นทางการเงินเข้าเงินออกด้วยไหม
ก็ถ้าเกิดว่าพบการการทำผิดที่ชัดเจนนะครับมีการเส้นเงินที่มันปรากฏบ่งชี้ได้ว่ามีการ เล่นการพนันนะครับมีได้มีเสียกับเว็บพนันอันนี้ชัดเจนก็ต้องเรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วก็ส่งฟ้องศาลครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบหก
ยากเลย
ไอประเทศไออินเตอร์โพลจริงๆกัมพูชาอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ จะก็ไปเรื่องนั้นต่อใช่ไหม